ผมมีของเล่นใหม่นะครับ ที่อยากจะแนะนำครับกับแบรนด์นะครับ JBL ที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมนะครับ V Soundproof Bros นะครับผมวันนี้นะครับ เจอผมกันอีกครั้งหนึ่งนานๆเจอกันทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่อยากมารีวิวนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ผมมีธุระค่อนข้างเยอะนะครับ แต่วันนี้นะฮะผมมีของเล่นใหม่นะครับ ที่อยากจะแนะนำครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับแบรนด์นะครับ JBL ที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับผมเห็นไหมฮะ JBL นะครับมีลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ กับซีรีส์ชาร์จนั่นเองนะครับชาร์จนะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงตัวที่ 5 แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเรามีชาร์จ 5 วางจำหน่ายแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราสามารถที่จะ เลือกซื้อได้แล้วนะครับ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับ สีเทา แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แล้วชาร์จ 5 นะครับ มีดียังไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ สำหรับเจ้าตัว JBL Charge 5 นะครับ มันดีกว่าชาร์จ 4 ยังไงบ้าง นี่ก่อนที่พูดถึงชาร์จ 4 นะครับ นี่ผมหยิบมาให้ดูด้วยนะฮะชาร์จ 4 หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ชาร์จ 5 นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ชาร์จ 5 นะครับ นี่ชาร์จ 4 นะครับ ชาร์จ 5 ดีไซน์นะครับ แตกต่างอย่างชัดเจนครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเลยเห็นไหมครับ ดูเท่ขึ้น ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ผิดกับตัวชาร์จ 4 นะครับ แล้วก็สเปคนะครับ ในเรื่องของความเสถียรของสัญญาณนะครับ ตอนนี้นะครับชาร์จ 5 นะครับ เป็น Bluetooth แบบ 5.1 แล้วนะครับ 5.1 ฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าไม่ delay นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกม ฟังเพลง ดูหนังด้วยลำโพง JBL Charge 5 ตัวนี้นะครับ ไม่มี delay แน่นอนนะครับ ส่วนเจ้าชาร์จ 4 นะครับ ที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะอยู่ที่ Bluetooth อยู่ที่ 4.2 ครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเอาไปดูหนังนะครับ หรือเล่นเกม delay แน่นอนครับ ฉะนั้น ผมจะพูดถึงข้อดีของชาร์จ 5 ที่ปรับปรุงมาจากชาร์จ 4 นะครับ ในส่วนของเรื่อง อะไรบ้างอีกครับ ในเรื่องของการกันน้ำนะครับ ปรับปรุงสเปคมาให้ดีขึ้นนะครับ เจ้าตัวชาร์จ 4 นี้นะครับ เขามี IPX 7 นะครับ แต่ตัวนี้นะครับชาร์จ 5 มัน 7 เหมือนกัน แต่มันเป็น IP 67 นะครับผม 67 เลยนะครับ 67 หมายความว่าอะไร 6 ตัวหน้าไปถึงกันฝุ่นได้แบบโอ้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ฝุ่นอะไรเงี้ยไม่ทำอันตรายให้กับตัวนี้เลยนะครับ ทนทานมากนะครับ 7 นะครับ ด้านหลังหมายถึงกันน้ำได้อย่างดีเยี่ยมเช่นเดิมนะครับ ซึ่งตัวชาร์จ 4 เนี่ยจะกันฝุ่นได้ไม่ดีเท่ากับตัวชาร์จ 5 นะครับเอานะครับ เห็นไหมครับว่าความอึดถึกทนนะครับ ชาร์จ 5 สเปคกินขาดแล้วนะครับ 2 นะครับ สัญญาณนะครับ Bluetooth 5.1 แล้วนะครับ ไม่มี delay นะครับ ส่วนชาร์จ 4 นะครับ เพียงแค่ 4.2 นะครับ ฉะนั้นถ้าคุณไปดูหนังนะครับ หรือเล่นเกมนะครับ แนะนำนะครับชาร์จ 5 รุ่นใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีคนสอบถามแน่นอนครับ แบตอึดไหมครับ แน่นอนครับว่าชื่อซีรีส์ว่าชาร์จนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเขามีแบตที่อึดนะครับ อึดยังไงครับ อึดที่จะสามารถเล่นเพลงนะครับ เปิดลำโพงดังๆนะครับ แล้วก็คุณจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยต่อเนื่องเลยนะครับ จัดเต็มนะครับ 20 ชั่วโมงต่อเนื่องเลยนะครับ อีกทั้งนะครับ ถ้าแบตคุณยังเหลืออยู่นะครับ มือถือคุณแบตหมดใช่ไหมครับ คุณเสียบเจ้าตัวนี้แล้ว เพราะตัวนี้เป็น power bank ด้วยนะครับ สมชื่อนะครับว่าชาร์จนั่นเองนะครับ ชาร์จก็คือคุณสามารถเป็น power bank ได้ด้วย ส่วนในเรื่องของอะไรครับ ถ้าคุณมีลำโพงนะครับ ตัวชาร์จนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คุณสามารถใช้โหมด JBL Party Boost ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าในเรื่องของแนวเสียงของเจ้าตัว JBL Charge 5 นะครับ ในเรื่องของพลังเบสก่อนนะครับ ตัว Charge 5 นะครับ เบสนะครับจะลงได้ลึกขึ้นนะครับ เสียงจะไม่สั่นไม่คลางนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเปิดดังๆเนี่ยมันจะมีสั่นแล้วก็จะมีคลางอยู่บ้างนะครับ แต่ตัวนี้นะครับตัวจะหนักแน่นขึ้นนะครับเบสนะครับ deep bass เขาเนี่ยลงได้ลึกขึ้นนะครับ เป็นลูกใหญ่ Impact มันๆนะครับ แล้วก็ตัวมวลของเขานะครับ จะไม่บวมนะครับ ฟังแล้วสนุกนะครับ มีความอิ่มกระแทก Impact มันๆนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับสายปาร์ตี้นะครับ เหมาะกับเพลงแนวอะไรบ้างนะครับ EDM นะครับ Hip Hop นะครับ Drill นะครับ Rock นะครับ Pop Rock Pop ได้หมดเลยครับ K-pop นะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ K-pop ฟังดีมากเลยนะครับ สายปาร์ตี้นะครับ แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ตัว JBL Charge 5 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ จะแพงกว่าตัว Charge 4 นะครับนิดหน่อยนะครับ ตัว Charge 4 อยู่ที่ 6590 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่นะครับ 6990 นะครับ ซึ่งผมมองว่าเพิ่มนิดนึงนะครับ อัปเกรดนะครับ เป็นตัวนี้เสียงดีเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ วิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัว ชาร์จ 5 ตัวนี้นะครับ คุณวางอย่างนี้ได้เลยนะครับ คุณวางที่ไหนก็ได้นะครับ คุณวางแนวตั้งก็ได้นะครับ คุณวางแนวนอนก็ได้นะครับ ใช้งานได้ง่ายมากๆกดปุ่มครับ กดปุ่มเปิด นี่เห็นไหมครับ คุณกดเลย พร้อม pairing กดปุ่มจะมีปุ่มสัญญาณ Bluetooth นะครับ นี่ครับ เริ่มนี่คือเสียงที่สามารถที่จะพร้อม pairing แล้วนะครับ จากนั้นคุณก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับมือถือคุณได้เลย ตัวนี้นะครับ search หาสัญญาณได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือค่ายไหนก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นiPhone นะครับ หรือ Android นะครับ หรือว่าคุณจะเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับ ได้หมดเลยนะตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อได้หมดหรืออุปกรณ์นะครับ ที่มี สามารถที่จะรองรับสัญญาณ Bluetooth นะครับได้หมดเลยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะมีทีวีนะครับ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ส่วนนะครับการรับประกันนะครับของเจ้า JBL Charge 5 นะครับ ประกันศูนย์ไทยนะครับ 1 ปีเต็มนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่าซื้อทางเราของแท้ประกันศูนย์ไทยนะครับสแกน QR code ตรงนี้นะครับ จะได้รับประกันเพิ่มเติมอีก 3 เดือนเลยนะครับ เท่ากับว่าอะไรครับ เพิ่มเป็น 1 ปีกับอีก 3 เดือนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อของเราได้เลยนะครับ ที่ไหนบ้างครับ 1 เว็บไซต์ของเรานะครับ soundproofbrosaudio.com นะครับ Facebook นะครับแฟนเพจนะครับผม 3 นะครับ Line แอดนะครับ @soundproofbro นะครับ 4 นะครับ Shopee นะครับ 5 Lazada นะครับ 6 JD cetral นะครับ 7 นะครับ Knock Knock นะครับ เห็นไหมครับ ได้ทุกที่เลยนะครับ ที่ไหน มีให้เราขายนะครับ เราขายทุกที่ครับ ท่านใดถนัดแบบไหนสั่งซื้อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดครับ มีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ถ้าผมมีเวลาครับ ผมวี Soundproof Brother นะครับ จะรีบมาตอบเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ